สบายดีจ้า สบายดีพี่ๆ FC ทุกคนเนาะ ช่วงนี้นี่กะเข้าหน้าฮ้อนแบบเต็มรูปแบบเลย ตอนเที่ยงเดี๋ยวนี้อากาศนี่ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า <laughs> ฮ้อนอบอ้าวขนาดเลย พี่ๆคนใดที่ว่าต้องออกไปเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกนี่กะดูแลสุขภาพตัวเองแหน่เด้อ หน้าฮ้อนแนวนี้นี่คนเฮากะสิมักเป็นวินเป็นลมแดดกันได้ง่ายเนาะ เพราะว่าแดดแฮงหลาย ก็คลิปนี้นี่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วนี่หัวหน้าเพิ่นพาเฮ็ดสมุนไพรลดกรดไหลย้อน แล้วมีผู้ติดตามของน้องนี่เข้ามาคอมเมนต์ว่า น้องเอลล่าขอสูตรลดไขมันหน่อย
อืม
พี่เอกพอมีสมุนไพรตัวใดที่ว่าพอจะแนะนำบ่เกี่ยวกับสูตรลดไขมัน
อ๋อสมุนไพรก็ง่ายๆในครัวเรานี่แหละ
มีตัวใดแน่
ก็กระเทียมขิงพริกแล้วก็หอมหัวแดงใหญ่หอมใหญ่
พริกก็ลดได้บ่
ได้ได้
ยังไงพี่เอกอธิบายให้ฟังหน่อย
อืมก่อนอื่นนะครับก็ขอพูดถึงไอ้ไขมันก่อนนะครับในร่างกายเราก็มันจะมีไขมันทั้งไขมันดีและก็ไขมันไม่ดีนะครับซึ่งภาษาของทางแพทย์แผนปัจจุบันเราก็จะบอกว่าคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์มันก็จะมีไขมันอยู่2ตัวแต่มันจะแตกย่อยออกไปอีกก็คือคอเลสเตอรอลเนี่ยมันก็จะมีไขมันไปอีก3ตัวแต่ที่จะพูดถึงวันนี้ก็จะมีอยู่2ตัวซึ่งผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือไขมันดีกับไขมันไม่ดีนี่แหละ2ตัวแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นจะไปพูดถึงคอเลสเตอรอลมันก็ขอเท้าความนิดนึงนะครับย้อนไป74ปีสมัยสงครามเกาหลีซึ่งตอนนั้นมีทหารล้มตายจำนวนมากเขาก็เลยที่สหรัฐอเมริกาก็เลยส่งนักพยาธิวิทยานะครับไปที่ประเทศเกาหลีเพื่อไปผ่าตัดศพทหาร 2,000 นายซึ่งทหารที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่อายุประมาณ 21 ปี
อืม
พอดีใช่ใช่ก็วัยหนุ่มเลยหนุ่มฉกรรจ์พอไปผ่าตัดนะครับก็ปรากฏในเส้นเลือดมันจะมีคราบสีเหลืองคราบสีเหลืองทางหมอก็เลยแต่ก่อนเขาเข้าใจว่าไอ้คราบสีเหลืองนี่ที่ติดอยู่ในเส้นเลือดมันจะเกิดขึ้นเฉพาะคนสูงอายุแต่พอไปผ่าตัดถึง
ยังน้อยอยู่เนาะ อืม
2,000 นายนะครับอายุ 21 ปีซึ่งถือว่าเลยวัยรุ่นมาไม่นานก็ปรากฏมีคราบเหลืองๆนี้ก็แสดงว่าไอ้ตัวไขมันคราบเหลืองๆนี้ซึ่งเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลตั้งแต่นั้นมาก็มันเริ่มเกิดตั้งแต่อายุไม่มาก ฉะนั้นไอ้ตัวคนที่จะเกิดเป็นโรคหัวใจมันไม่ได้มาเกิดตอนอายุแก่อย่างเดียวนะครับ มันจะเริ่มสะสมมาตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ตามผลวิจัยก็คือคนที่เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจนี้ที่อายุต่ำกว่า 35 ปี แทบจะไม่มีก็จริง แต่มันสะสมมา นี่แหละก็คือที่ไปที่มาของคำว่าคอเลสเตอรอลซึ่งมันมีมาตั้งแต่สมัย 74 ปีที่แล้วที่เขาไปตรวจพบ ก็เลยอาจจะมีการบัญญัติคำนี้ขึ้นมา แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ก็จะมาแนะนำสมุนไพรที่เสียงรถ <laughs> เสียงรถดัง ก็คือสมุนไพร4ตัว มันเป็นตัวที่หาง่ายมาก ทุกบ้านต้องมีติดในครอบครัวในครัวเรานะครับ ที่ผมพูดตั้งแต่แรกก็คือกระเทียม ขิงพริก
อืม
แล้วก็หอมหัวใหญ่ คำล่าคิดว่ามันใกล้ตัวเกินไปไหม
อืม ใกล้ตัวแล้วก็เป็นอีหยังที่เราใช้ในเวลาเฮ็ดอาหารตลอดเลย
ใช่ใช่ขาด
โดยเฉพาะหมากเผ็ด
ไม่ได้ใช่พริกนี้ในส้มตำฉะนั้นคนกินส้มตำบ่อยๆนี่ก็ถือว่าเป็นการลดไขมันไปในตัว
อืม
<laughs> เพราะว่าคิดว่าหลายคนคงจะมองข้ามว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรคืออย่างพริกเนี่ยคนอาจจะคิดว่ามันให้ประโยชน์แค่ความเผ็ดแต่มันมีในด้านของประโยชน์ทางด้านสมุนไพรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของกระเทียมก่อนอันดับแรกกระเทียมนี้มันมีประวัติการใช้มายาวนานเลยนะครับ มา 5,000 กว่าปีในตั้งแต่สมัยโบราณ กระเทียมนี่มันช่วยลดยังไง เพราะกระเทียมมันจะมีสารตัวหนึ่งที่สำคัญคือกำมะถัน ฟังคำว่ากำมะถันนี่มันเหมือนน่ากลัวนะ
อืม
กำมะถันนี่คือกลิ่นที่มันทำให้เกิดความฉุน ไอ้ตัวความฉุนนี่แหละ มันมีประโยชน์ในการรักษาระดับของไขมัน
บางคนก็มักบางคนก็บ่มักเนาะกลิ่นมัน
ใช่ใช่กลิ่นมัน
อืม
ถ้าคนที่ไม่ชอบเขาก็อาจจะไปกินกระเทียมสกัดที่เป็นแคปซูล แต่มันก็จะเปลืองไป ผมแนะนำว่าให้กินแบบสดนี่แหละ ถ้ากินกับพวกอาหารอะไรนะแหนมเนืองแหนมเนืองนี่สุดยอดเลยนะครับ
อืม
ใส่กระเทียมเข้าไป ตัวนี้ก็มันจะช่วย เพราะว่ามันกำมะถันมันจะช่วยรักษาระดับของไขมันดีกับไขมันไม่ดี ให้อยู่ในระดับที่สมดุล คือไม่มากไม่น้อยเกินไปสำหรับกระเทียมนะครับ มันก็จะมีเพิ่มไขมันตัวดี
อืม
อันนี้จะไม่พูดถึงตัวศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ มันก็ HLDC อย่างนี้นั่นแหละ แล้วก็ไอ้ LDC พวกนี้มันก็ ยาว ยาวไป อันนี้สำหรับกระเทียมนะครับสำหรับกระเทียมนี้แนะนำนะครับ มันจะกินอยู่2อย่างก็คือกินเพื่อป้องกัน กินเพื่อรักษา ถ้าเรากินเพื่อป้องกัน กินวันละครั้ง กินเพื่อรักษาวันละ3ครั้ง ในปริมาณครั้งละเท่ากัน ครั้งละ5กรัมหรือช้อนชาช้อนที่เราชงกาแฟพูนๆหน่อย ปกติเราก็กินสดเนาะที่เขาแนะนำคือกินสดเราไม่ได้ไปบดผง ถ้านึกถึงก็น่าจะประมาณ 3-4 กีบ
3-4 กีบเลย
มันกีบใหญ่ไหมมันแล้วแต่กีบเล็กกีบใหญ่นะ
อ๋อนี่คิดแค่ว่ากินครั้งละกีบแบบ3 ครั้งนี่ก็
<laughs> ไม่มันน้อยไปถ้าสมมติว่าเราบดเป็นผงเอามาใส่นี้พี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณตีไปเลยนะ2-3 กีบต่อครั้งนะ
อืม
ถ้ากินป้องกันก็วันละครั้ง ตอนไหนก็ได้เลือกเอา แต่ถ้ากินรักษาก็วันละ3ครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น
เฮ้ยกินบ่ได้ค่ะว่าบ่ได้กลับกับอีหยัง
อันนี้ กินรักษา ไม่ก็กินกับอาหารนั่นแหละ
อืม
อันนี้คือแนะนำปริมาณแค่นี้ตำใส่ส้มตำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าตำใส่ส้มตำส่วนใหญ่ มันก็จะเหลือไง เราจะไม่ได้กินแต่ถ้ากินกับแหนมเนืองเนี่ยไม่เหลือแน่นอน <laughs> ใช่ไหมฝานบางๆใส่แต่เชื่อเถอะกินกับแหนมเนืองเนี่ย
เกิน
มันเกินอยู่
<laughs> อ่าค่ะ
<laughs> สังเกตไหมเวลากินแหนมเนืองกินกระเทียมเยอะๆสิ่งที่ตามมาคืออะไร ที่สังเกตเห็นสังเกตจากตัวเอง
เข้าห้องน้ำ
ใช่ใช่เหมือนมันเหมือนช่วยระบายแต่จริงๆแหนมเนืองมันมีผักเยอะ มันมีทั้งกระเทียมมีทั้งพริกมีทั้ง
อ่า
มะม่วงมะม่วงดิบมีทั้ง
อืม กล้วย
มีทั้งกล้วย
อืม
นั่นแหละกล้วยแต่มันก็ไปขัดกันอยู่นะกล้วยเนี่ยมันฝาดฝาดมันจะทำให้ท้องเราผูกแต่มันมีกระเทียมไปช่วยมันก็เลยทำให้สมดุล
อืม
เดี๋ยวต่อไปตัวที่หนึ่งกระเทียมเพิ่มไขมันตัวดีนะครับอันนี้จำนิดนึงนะครับเพราะสี่ตัวนี่มันผมจะให้จุดเด่นอย่างละหนึ่งตัวกระเทียมคำว่าจำไว้นะ
อืม
เพิ่มไขมันตัวดีกระเทียมเพิ่มไขมันตัวดีซึ่งมันจะมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกแต่เราเอาจุดเด่นคือเพิ่มไขมันตัวดีลดไขมันตัวร้าย
อืม อืม
ตัวที่สองขิงครับขิงนี้ก็มีประวัติการใช้มายาวนานเหมือนกัน2,000 กว่าปีที่จีนแล้วก็ประมาณ1,000กว่าปีแถวยุโรป
โอ้ขอพักสักครู่ตอนนี้มีสายเข้า
เดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้า
คุณพ่อโทรมา stop
ฮัลโหลจังไร
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเนาะพี่เอกเชิญต่อเลยเมื่อกี้นี้เว้าเรื่องกระเทียมแล้ว
อ๋อกระเทียม
อืม
เรื่องเล่ากระเทียมเพราะว่าเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องขิงไปนิดนึงแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปกระเทียมอีกนิดนึงกระเทียมนี่ถ้าใครทานกระเทียมอยู่แล้วจะต้องไปผ่าตัดอันนี้ต้องปรึกษาหมอที่จะผ่าตัดก่อนนะครับเพราะว่ากระเทียม มันจะมีฤทธิ์ในการป้องกันการแข็งตัวของเลือด เพราะว่าเดี๋ยวผ่าตัดเสร็จเลือดมันจะไม่หยุดไหล แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไหลเหมือนน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องขิงนะครับ ขิงนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่อยู่ในครัวของไทยเรามาแต่โบราณ เพราะว่าจีนมีการใช้กระเทียมมาเป็น 2,000 ปีนะครับ ที่บันทึกไว้ แล้วก็ทางยุโรปตอนเหนือก็มีการใช้ขิงมาพันกว่าปี ขิงนี้ก็การรับประทานนะครับ ก็ไม่ได้กำหนดขนาดแน่นอน ปกติเราก็จะใช้ซอยใส่อาหาร แล้วก็ฝานบางๆ เอามาต้มเป็นน้ำขิงกิน ขิงนี้มันจะมีฤทธิ์ในการขยายหลอดเลือดนะครับ อันนี้คือจุดเด่นนะครับ กระเทียมเพิ่มไขมันชนิดดี
ดี
ขิงขยายหลอดเลือด การกินเนี่ยก็ไม่มีกำหนดแน่นอนสำหรับขิง ก็ตัวต่อไปนะครับก็จะพูดถึงพริก พริกนี้ก็มีอยู่ในเมนูเกือบทุกชนิดใช่ไหม
กินทุกมื้อ
ส้มตำ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่าพริกเนี่ยมันให้ความเผ็ดในส้มตำอย่างเดียว แต่จริงๆมันมีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าพริกนี้ที่จะพูดถึงมันเคยมีบันทึกมาอยู่บนเรือนะครับ เรือของโคลัมบัสที่เดินทางไปทั่วโลก ในตอนนั้นเป็นการไปสำรวจแผ่นดินใหม่ ก็ 531 ปีนะครับ แพทย์ประจำเรือของโคลัมบัสได้บันทึกถึงพริกขี้หนูนะครับ บอกว่าลดการอักเสบ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ กระตุ้นการอยากอาหาร ถ้าใช้ภายนอกเอาพริกมาประคบ มันก็จะลดการอักเสบ อันนี้คือมีการบันทึกมา 500 กว่าปีนะครับ สำหรับพริกในมุมของการลดไขมันก็คือมันจะไปกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต
อืม
กระตุ้น เพราะว่าขิงขยายหลอดเลือด พริกเนี่ยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด เพราะว่าเราลองนึกถึงคลองน้ำนะครับ คลองน้ำ สมมติว่าคลองน้ำเป็นเหมือนเส้นเลือด ถ้าน้ำมันไหลอยู่ตลอดไหลดีเนี่ย โอกาสที่คลองน้ำเราจะเกิดน้ำเน่าเสีย มันก็จะไม่มี ก็เปรียบเทียบเหมือนเส้นเลือดเรา ถ้าเลือดเรามันไหลเวียนดี การตกค้างการสะสมของสารพิษ มันก็จะน้อย แล้วการนำไขมันหรือของเสียจากเส้นเลือดนำมาทิ้งผ่านลำไส้ใหญ่ มันก็จะมีประสิทธิภาพ มันก็จะเป็นการลดไขมันไปในตัว ทวนอีกนิดนึงกระเทียมเพิ่มไขมันชนิดดี
อืม อืม
ขิง
อืม
ขิงขยายหลอดเลือด
ขยายหลอดเลือด อืม
พริกกระตุ้นการไหลเวียน
อืม
อันนี้3ตัวแล้ว แล้วก็มาตัวสุดท้ายก็คือ หอมหัวใหญ่
อืม
ซึ่งหอมหัวใหญ่นี้ มันก็จะมีสรรพคุณคล้ายๆกันกับกระเทียม แต่มันจะกินง่ายกว่ากระเทียม เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นฉุน เราก็ซอย ขออภัยครับมีเสียงมอไซค์ <laughs> เราซอยใส่พวกสลัดผักเคยเห็นไหมซอยใส่สลัดผักแล้วก็ใส่พวกต้มยำทั้งทำพวกยำไอตัวนี้สำหรับไอ หอมหัวใหญ่มันก็มีการใช้มามีในบันทึกของอียิปต์นะครับ 5,000 กว่าปีเขาถือว่าหอมหัวใหญ่นี้เป็นตัวแทนของพระเจ้า
ยังไง
ก็เขาระบุอย่างนั้นคือพระเจ้าของเขาก็คือเป็นเหมือนตัวแทน เคยเห็นไอ้อย่างกระเทียมไหมผีฝรั่ง จะกลัวกระเทียม นี่กระเทียมมันก็จะมีตำนานเป็นเรื่องเล่า
แวมไพร์
ก็ไม่รู้น่าจะผีฝรั่งทุกอันนะ <laughs> ที่กลัวกระเทียมแต่อันนี้ก็คือ 5,000 ปีเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพระเจ้า นั่นแหละแล้วก็ไอ้ตัวหอมหัวใหญ่นี้มันก็จะ กระตุ้นการสร้างอินซูลิน อินซูลินนี่มันจะไปถ้าอินซูลินดี ทำงานดีมันจะไปลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งในเลือดเนี่ย มันมีครบทุกอย่างอะทั้งสารอาหารทั้งน้ำตาลทั้งไขมันมันก็ปนกันอยู่ ถ้าอินซูลินมันไปลดน้ำตาลได้ น้ำตาลลดไขมันในน้ำตาลมันก็มีใช่ไหม แล้วก็หอมหัวใหญ่จุดเด่นที่จะให้จำก็คือ
อืม
ลดการอักเสบ
เหมือนพริกเลยเนาะ
ใช่พริกก็ลดการอักเสบแต่พริกนั้นลดการอักเสบภายนอก แต่หอมหัวใหญ่เนี่ยลดการอักเสบภายในหลอดเลือดเพราะว่าถ้าเรามีไขมัน ไม่ดีเยอะในหลอดเลือดมันก็เหมือนไปเกาะให้ผนังหลอดเลือดหนาขึ้น
อืม
หรือถ้า บางอย่างมันน้อยลงถ้าไขมันไม่ดีน้อยลงมันก็จะทำให้เส้นเลือดบาง พอบางปุ๊บ มันก็จะเกิดการอักเสบ หนาก็อักเสบ บางก็อักเสบฉะนั้น ถ้าเรากินในมื้ออาหารครบ ทั้ง4ตัวมันก็จะช่วยได้เพราะว่าหอมหัวใหญ่ลดการอักเสบพวกนั้นลดไขมัน นั่นแหละ อันนี้ก็คือสมุนไพรง่ายๆที่เราหาในครัวเราก็
มาทำเป็นอาหารกิน
ไม่ ใช่ทำเป็นอาหารกิน ซึ่งช่วยลดได้ เพราะว่าคนไทยเราทุกวันนี้ก็มีพฤติกรรมในการไปบริโภคอาหารเหมือน ฝรั่งมากขึ้น ฟาสต์ฟู้ด ซึ่งบางหลายๆอันมันจะไม่มีเครื่องเทศพวกนี้เลย พวกพริกกระเทียม พวกหอมหัวใหญ่ ไอ้พวกนี้ สำหรับการกินหอมหัวใหญ่ ได้หัวหนึ่งมานะครับ เราผ่าเลยผ่าสี่ชึบสี่เราแบ่งกินก็คือ3ใน4ก็คือเช้า1กีบ เที่ยงเย็นได้3กีบ ไม่ต้องกินถึง4ก็ครบถ้วนในปริมาณแต่ละวันที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นคำ แนะนำง่ายๆนะครับสำหรับสมุนไพร ของ ในการลดไขมัน แต่ขอเสริมเพิ่มเติม ถ้าเรานำของเสียไขมันจากเส้นเลือดมานะเหมือนรถบรรทุกนึกถึงเหมือนรถบรรทุกรับมาจากทั่วร่างกายบื้น มารวมไว้ที่ลำไส้ใหญ่ เอามาแล้วซึ่งตับมันจะมีน้ำดีไปเอาพวกสารอาหารแล้วก็ส่งมาที่ลำไส้ใหญ่ รอขับถ่ายออกไปแต่ละวัน ซึ่งลำไส้ใหญ่มันเป็นสุดท้ายแล้ว สุดท้ายที่จะขับออกไปแต่ละวัน เรามาช่วยมันดีไหม ช่วยให้ทำลำไส้ใหญ่มันออกได้มากกว่าเดิม
ช่วย
เพราะปกตินี่บางคนก็อาจจะบอกว่า
อืม
ผม ก็เข้าห้องน้ำออกทุกวันไม่ต้องไปกิน
อืม
จริงๆเปรียบเทียบให้เหมือนกระทะเราที่มีคราบน้ำมันเราทอดใช่ไหม เราทอดเราไปล้างน้ำเปล่าคราบไขมันยังมีไหม
อืม
มันก็เหนียวเหนียว แต่ถ้าเราเอากระทะนั้น มาใส่น้ำยาล้างจาน แล้วก็สกอตไบรท์หรือตัวขัดเพิ่มล้าง การล้างสองอย่างนี้มันต่างกันใช่ไหมไอ้ตัวหนึ่งจะมีคราบน้ำมันติดเหนอะเลย อีกตัวหนึ่งก็จะสะอาด เปรียบเทียบเหมือนกัน ถ้าเรา ไม่ใช้สมุนไพรในการช่วยในการขับถ่ายก็จะเหมือนการล้างกระทะ
ด้วยน้ำเปล่า
นะด้วยน้ำเปล่า แต่วันนี้ก็จะมาแนะนำง่ายๆนะครับ สมุนไพรอันนี้ กำลัง สุกเต็มต้นเลยนะ ก็คือ ฝักคูณ
อ๋อสุกช่วงนี้
ใช่สีดำเลย
อืม
ตามถนนหลวงไปที่ไหนก็เจอนะครับ หาง่าย ถ้าใครบอกว่าหาไม่ได้ <laughs> ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ฝักคูณเราไปเอาฝักคูณมา แล้วเราก็มาทุบทุบทุบเอาเนื้อในมันมา
อืม
สักหัวนิ้วโป้ง โยนใส่แก้วกดน้ำร้อนใส่แช่นิดนึงก็ละลาย อย่าลืมนะครับ ฝักคูณไม่ใช่ยาถ่ายนะครับ ไม่ใช่กินเข้าไปต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไม่ใช่ มันเป็นยาระบาย ถ้าใครธาตุแข็งหน่อยเขาเรียกธาตุแข็งหน่อย ก็กินอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ผล ต้องดูธาตุตัวเองด้วย ถ้าคนธาตุอ่อนนี่กินเท่าหัวแม่มือก็อาจจะ ได้ผล ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมันนะครับ กลิ่นฝักคูณมันจะมีรสชาติหวานเอียน ก็ใช้ใบแล้วครับ ใบนี่จะแรงกว่า เด็ด 3-4 ใบมาต้มกินเลย ตัวนี้มันจะช่วยในการขับถ่าย เพราะว่าคูณเนี่ยเป็นยาระบาย เป็นยาระบายที่เบสิกที่สุด คนท้องหรือเด็กก็กินได้ เพราะว่าคนท้องเนี่ยการกินยาพวกยาระบายยาถ่ายต้องระวังเพราะอาจจะ
อืม
แท้งลูกได้ แต่สำหรับฝักคูณ แพทย์แผนไทยการันตีว่าเป็นยาระบาย ที่ปลอดภัยสำหรับ คนท้องกับเด็ก ฉะนั้นตอนนี้กำลังมีเต็มเลยนะครับ หล่นอยู่ตามพื้นตามถนน อันนี้หาทำกินเลยนะครับ เรากินพวกกระเทียม พวกพริก หอมหัวใหญ่ขิงประจำวันแล้วนะครับ ประจำมื้ออาหารของเราแล้ว ก็มาเอาตัวฝักคูณหรือใบคูณมาต้มกิน ต่อ มันก็จะช่วยเป็นการ คูณ2 ดับเบิล ในการดูแลสุขภาพ
อืม
ถ้าเราอายุเยอะขึ้นการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรถือว่า ปลอดภัยถ้าเรารู้วิธี
ถามพี่เออีกนิดนึงว่าฝักคูณนี่กินเวลาไหนดี
ก็ปกตินี่ก็กินก่อนนอน เพราะว่าพอเรานอนกลางคืนตื่นเช้ามามันก็จะได้ออก เพราะว่ามันไม่เหมือนยาถ่าย ยาถ่ายนี่กินเราอาจจะลุกเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนก็ได้ แต่ฝักคูณมันก็เหมือนจะไป ค่อยๆย่อยพวกไขมันมาตื่นเช้ามาเราก็จะ ง่ายขึ้น อันนี้พี่จะไม่บอกเป็นตำรับ ถ้าตำรับยามันต้องมี สมุนไพร2ตัวขึ้นไปอาจจะเป็น10ตัว
อาจจะหายาก
ใช่อาจจะหายาก ก็เลยเอาตัวนี้ไปทำดู อันนี้เป็นการดูแลสุขภาพ สำหรับคนที่ ยัง สนใจเรื่องของสมุนไพรไทยก็หาง่ายๆ เราต้องซื้ออยู่แล้วเนาะ ไอ้พวก ไอ้สมุนไพรพวกพริกพวกอะไรมากิน ก็สำหรับคลิปนี้ พี่ก็คงมี ประมาณนี้แหละในการฝากถึง
ค่ะ <laughs> น้องก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ PFC ที่เพิ่นเข้ามาถามสูตรลดไขมันก่อนหน้านี้ได้เอาไป ปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวัน
ลองถามมีใครได้ลองไปทำ ยาลดกรดไหม ไอ้ยาลดกรดไหลย้อนเป็นสมุนไพรที่แนะนำไปคลิปก่อน ย้อนกลับไปอีก2คลิปเป็นคลิปนั่นแหละ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังกินอยู่เพราะว่าต้มได้3ขวด เพราะว่าตั้งแต่กินนะก็อาการนั้น ไม่มีเลยนะ ช่วง3วันแรกนี่ก็อาจจะมีอยู่นิดหน่อยที่มันแสบตรงหน้าอกถ้า
อืม
คนบางคนบอกว่าแสบบักโหก
อันนี้เป็นอาการของกรดไหลย้อน
ที่จริงตัวเองก็รู้ยาอยู่แต่ ติดขี้เกียจทำกินทั้งๆที่รู้อยู่ <laughs> ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้ก็คงไม่ต้มกินก็คงทรมานตัวเองไปอย่างนี้แหละขนาดมียาอยู่นะรู้ว่าจะต้องรักษาตัวเองยังไง
อืม ค่ะ
แต่ติดขี้เกียจ <laughs> ทุกคนอย่าขี้เกียจนะครับเรื่องสุขภาพขี้เกียจไม่ได้เพราะว่าถ้ามัน
อืม
รุนแรงไปเดี๋ยวมันก็จะรักษายาก
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถามพี่ๆ FC นิดหนึ่งท้ายคลิปพี่ๆ FC ที่ว่าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับยาลดกรดไหลย้อนสมุนไพรลดกรดไหลย้อนเป็นไผได้เอาไปเฮ็ดแน่สูตรนี้ก็สามารถเข้ามา พี่ๆก็เข้ามาคอมเมนต์มาแชร์กันได้ว่ากินแล้วเป็นแนวใดหรือว่าได้ลองเฮ็ดหรือยังหรือว่าอยากลองเฮ็ดแต่บ่มีเวลา <laughs> ก็ นะคะก็ท้ายคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายสบายดี
สวัสดีครับ